สวัสดีครับ มาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชนพาลาบเป็ดนะครับพี่น้องนี่ครับเป็ดตัวใหญ่ๆครับ เหลืองอำตามครับพี่น้องเนี่ยครับได้เผาขนมาแล้วนะครับ นี่ เลือดเป็ดครับพี่น้อง ข้างใน <laughs> มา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  แซ่บๆน้ำบ่าวเชนครับ ลาบเป็ดนะครับพี่น้องมื้อนี้ เอาแบบ จังไดลาบเปรี้ยวๆแล้วก็ขมๆครับแล้วแต่ไผมัก เฮ็ดสองแบบโลดมื้อนี้ เราต้องลืบเอาหนังมันซะก่อนครับอันดับแรก สูตรบ่าวเชนสิเอาหนังไปผัดก่อนนะครับพี่น้องผัดให้น้ำมันมันออก แล้วก็จั่ง คั่วเครื่องครับ ลาบแบบสูตรผัด ลืบเอาหนังซะก่อนครับ ของแซ่บ หากินยากเฮ็ดกินยาก ซั่วสิได้กินครับพี่น้อง <laughs> ลกขนก็ยาก นี่แยกเนื้อ เอาแต่เนื้อครับ เอาแหลกพอดีแล้วครับพี่น้อง แหลกพอดีแล้ว สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย Channel ครับผม มาครับพี่น้องมื้อนี้ได้ลาบเป็ดนะครับ นี่แบบลอยเลือดครับพี่น้องลาบเป็ดลอยเลือดนะครับสูตรแม่บ่าวเชนคือเก่าครับ ซั่วสิได้กินครับพี่น้อง <laughs> เฮ็ดแต่หัวค่ำหมดครับ โอ้จนมืดครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกันกับบ่าวเชนคือเก่าครับ ว่าสิกินเป็นครอบครัว เพิ่นบ่เข้ากล้องนำครับพี่น้องบ่าวเชนก็เลยใส่ผู้เดียวคือเก่ามาลาบเป็ดมื้อนี้ ขึ้นบ้านใหม่บ้านอานะครับพี่น้อง แซ่บๆนำกัน ลงรอยเลือดซะก่อนเนี่ย อื้อหือ แบบขมอร่ำครับพี่น้อง อืม อืม สดร้อนๆ แบบเปรี้ยวนะครับ อืม อืม แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง โดนๆจั่งสิได้กินครับลาบเป็ด เฮ็ดยากครับ สั่วสิได้กิน <laughs> อืม ขาดพริกทอดนะครับพี่น้อง กับไอ้ใบบักกูดทอด ใบบักมี่ทอดครับ โอ้ ถ้ามีสามอย่างนี่คักอีหลี <laughs> มันค่ำก็เลยฟ้าวครับพี่น้อง อืม นี่ก็คักแล้ว กัดพริกดิบแซ่ อืม โอ้ สดบัดใดก็ขมอำลำครับแซ่บคักอีหลี รอยเลือดครับพี่น้อง อันนี้ก็เปรี้ยวๆแซ่บคนละแบบครับ อืม อืม อ๋อ เบิดแล้วครับ แซ่บคักอีหลี เอาเอาบรรยากาศยามแลงๆนะครับ มาฝากพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลครับ มื้อนี้บ่าวเชนลาบเป็ดสู่กินนะครับ พี่น้อง ลาบขม ลาบส้มแซ่บคนละแบบครับพี่น้อง อันนี้ก็ขมอำลำอันนี้ก็สดบัดใดก็ส้มป่วยรวย <laughs> แซ่บคักอีหลี เอาต้องขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามรับชมบ่าวเชน คอยสนับสนุนคอยกดไลค์กดแชร์นะครับ บ่าวเชนก็เอาบรรยากาศยามแลงๆมาฝากพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลนะครับ อากาศหนาวๆครับพี่น้องมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้บ่าวเชนเสียไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ติดตามไว้ เดี๋ยวบ่าวเชนหาแนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าล่ะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงขอให้สุขสม ร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ